หวัสดีจ้า หวัสดีจ้ามานาน้อย มานาเอ้ย มานาเฮ็ดอีหยัง มานาเอ้ย เอายืนโชว์พี่น้องหน่อยลูกแล้ว ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วเธอเนี่ย เอาลุกขึ้น ลุกขึ้นยืนแล้ว เอาลุกขึ้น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 ยืนหน่อยเร็วไปไหนนะ ไปไหนนะมานาเอ้ย โอ้พี่น้องให้มันมึนบ่พี่น้องเบิ้งเบิ้ง เห็นยางนะมันสิล่มเด้อ สิลุกขึ้นก็ลุกเด้อ อ่านั่นพี่น้องเห็นว่า เอาเอาลุก ฮะ ลุกแล้วพี่น้องกำลังแข็ง เอา อะไรเออ ตอนนั้นอยู่ในบ้านแต่ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้ว
ขอบคุณเสียง
<laughs> เพราะว่าไม่เจอหน้าแม่ไม่ได้พี่น้อง
เลยบ่ได้เฮ็ดหยังดอกพี่น้องกำลัง
บริเวณยัง
กำลังสิเมียนเฮือดเมียนซาน
อยากมาเบิ่งหน้ามันก็เลยพี่น้องนี่พี่น้องนี่ล่ะ
เอ้
เนี่ย
ย วันนี้ไปเล่นเลอีกไหม
นี่ล่ะอันสิ่งที่เพิ่นอยากออกมาทางนอกเพิ่นอยากออกมานั่งเบิ่งหน้าแม่เพิ่นแบบนี้พี่น้องแล้วแม่จะได้เฮ็ดหยังได้แบบนี้เอา มึงดูพี่น้องแม่เฮ็ดหยังได้จะเป็นจังซี่ อ่ะแม่ลองตาตึงเตยใส่ดูแม่
ตะตึงตะตึงเตยตะตึงเตยตะตึงเตย ตึงตึงตะตึงเตยตะตึงเตยตะตึงเตย
<laughs> อยากให้แม่มาหยอกแบบนี้พี่น้องเอ้ย งามบ่พี่น้องมึงดูป้า ตาเป็นตาปากเป็นปากดังเป็นดัง
ลุมเล้าเลยใช่ไหม
<laughs> ลุมเรามาอยู่ที่นี่หมดสวยที่สุดในจังหวัดระยอง
โอ้ยในอำเภอแกลงพออำเภอแกลงพอ
<laughs> ตาตึงอันของพออันของแม่นี่ตาตึงเตยแต่ของพอนี่ดึงอะดึงดึงดึงอะดึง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 อะดึงดึง เป็นคน
ครอบครัวผีบ้า
เป็นคนที่มีอารมณ์ดนตรีในหัวใจนะครับขอจะได้ยินเสียงเพลงบ่ได้
เดเดเด
แต่
เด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 
แต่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 นะ คือนั่งอยากยืนนะพี่น้องบ่ย่อมนั่งพี่น้อง
อะเตย อ่าแม่จะไปกวาดบ้านนะลูกนะ
เอา เอาเอาเอาโอเคครับเอาลาก่อนเร็ว
ลาไปก่อนค่ะ ไปหาประตุนไปไปหาประตุนไป
อ่า สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะพี่น้อง
จ้า
นั่น
พ่อไปรับประตุนไป
เอาลาคลิปไปพอก่อน
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายมานาด้วย จ้า